ดูดีๆ เพราะว่าข้อนี้พี่ยังไม่ทำแบบธรรมดาธรรมดาเบเบอะไรอย่างงี้จะไม่ทำจากที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยมันสร้างเป็นสมการได้ว่า สอง เอ็กซ์ กำลังสี่บวก หก เอ็กซ์ กำลังสามบวก ax กำลังสองบวก bx บวก c นะฮะที่พี่เขียนอยู่นี่คือ px นะ ไอ้เจ้า px ตัวเนี้ยถ้ามันมีสามตัวนั้นเป็นตัวประกอบเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งคูณกับ x บวกสองคูณกับ x บวกสาม ถูกป่ะเออเพราะมันมีไอ้สามตัวนี้เป็นตัวประกอบ คราวนี้หน้าที่ของน้องก็คือน้องก็ต้องดูว่า ตัวประกอบที่คูณกันอยู่เนี่ยมันครบหรือยัง แต่ละวงเล็บเนี่ยเป็น x ดีกรีหนึ่ง x ดีกรีหนึ่งคูณ x ดีกรีหนึ่งคูณ x ดีกรีหนึ่งเนี่ยดีกรีหนึ่งคูณกันสามวงเล็บเนี่ยมันได้แค่ดีกรีสามเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นคูณกันสามวงเล็บเนี่ยมันเพิ่งจะ x กำลังสาม มันยังขาดดีกรีหนึ่งอีกอันหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับนะอาจจะติดเป็น k ลบอ่ะไม่โอเค x ลบ m ก็ได้อ่ะ บางคนบอกพี่เอขาตรงนี้เป็นบวก m ได้ไหมคะแล้วแต่น้องเลย คือไอตัวที่เราไม่รู้เนี่ยเราจะติดเป็น x ลบ m x บวก m ได้หมด เข้าใจป่ะหรือจะเป็น x ลบ k ก็ได้ถ้าชอบชอบคนชื่อ k อยู่แล้วเอาพี่ขอหนูเป็น k ได้ไหมคะแล้วแต่น้องเลยนะครับนะอ่ะก็ติดไว้อย่างนี้นะตรงนี้จะเป็นลบ m บวก m ได้หมดนะครับติดไว้อ่าถ้าเขียนแบบนี้ นะค่อนข้างที่จะเป็นไปได้แล้วว่าสี่วงเล็บเนี้ยคูณกันเนี่ยจะออกมาเป็น x กำลังสี่แสดงว่าตัวประกอบเนี่ยที่ให้มาเนี่ยไม่ครบหรอก มันยังขาดตัวประกอบ x กำลังหนึ่งอีกตัวหนึ่งซึ่งเรายังไม่ทราบเลยติดเป็น x ลบ m ไว้นะครับ จากนั้นฟังพี่ ถ้าคูณกันแค่นี้ เรานะจำเทคนิคได้นะเราจำเทคนิคได้ หน้าสุดแต่ละวงเล็บคูณกันเนี่ย เนี่ยหน้าสุดแต่ละวงเล็บคูณกันเนี่ยต้องได้หน้าสุดของผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย x คูณ x คูณ x คูณ x เห็นไหมเอาหน้าสุดของแต่ละวงเล็บมาคูณกันเนี่ยได้ หนึ่ง x กำลังอะไรกำลังสี่เอง มันไม่เห็นจะได้หน้าสุดของผลลัพธ์เลยเพราะหน้าสุดของผลลัพธ์มันคือ สอง x กำลังสี่ แสดงว่าถ้ามีอยู่แค่นี้นะ คูณกันสี่วงเล็บเนี่ย มันไม่ออกมาเป็น px ทางด้านซ้ายแน่นอนเพราะอะไรครับหน้าสุดคูณกันมันเพิ่งได้ หนึ่ง x กำลังสี่ไม่เห็นจะได้ สอง x กำลังสี่เลย แสดงว่าอะไรแสดงว่าตรงเนี้ย น่าจะมีตัวประกอบอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นแค่ตัวเลขครับ นะไอ้ที่ติดพหุนามเนี่ยครบแล้วคือสี่วงเล็บนะได้ดีกรีสี่แล้วแต่น่าจะขาด นะตัวเลขที่เป็นตัวประกอบอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าซึ่งเลขนั้นเนี่ยเดาได้เลยว่าต้องเป็นเลขสองครับ เพื่อให้มันไปคูณกับสองแล้วได้ออกมาเป็น สอง x กำลังสี่และเท่ากันเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอา px ออกมากระจายตอนนี้ครบแล้ว นะมีตัวประกอบที่เป็นติดตัวแปรอยู่สี่วงเล็บ นะก็คือ x บวกหนึ่ง x บวกสอง x บวกสามและ x ลบ m แต่ m ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร นะครับ แล้วก็มีตัวประกอบที่เป็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งคือสองเพื่อให้มันคูณกันแล้วได้ สอง x กำลังสี่เท่ากันเห็นป่ะ แต่แน่นอนครับถ้าน้องไปเจอโจทย์ง่ายๆที่เขาไม่ได้วางดักน้องไว้ถ้าตรงนี้มันไม่มีก็คือเป็นหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ต้องมี เข้าใจป่ะเออเพราะหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้เห็นไหมครับแต่ถ้าตรงนี้เป็นสอง สองด้วยถ้าตรงนี้เป็นเจ็ด เจ็ดด้วยเป็นห้า ห้าด้วยขอโทษนะเป็นลบห้า ลบห้าด้วยเข้าใจป่ะ เออ อ้าวจากนั้นฟังพี่มาดูกันต่อ คราวนี้การที่จะแก้หา m เนี่ย ค่อนข้างยากนะถ้าน้องดูสมการนี้ดีๆเพราะอะไร เพราะว่าด้านนี้มันติด A B C อยู่เห็นป่ะ ถ้าตรงนี้ C เนี่ยเขาบอกมานะเช่นสมมุติตรงนี้บอกมาว่าเป็นแปดอ่ะสมมุติมันบอกตรงนี้เป็นแปดมานะ สบายเลยหรือสิบ สิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะขอให้บอกมาเป็นตัวเลขเถอะเพราะเราจะใช้เทคนิคก็คือหลังสุดคูณกัน แล้วก็คูณเลขสองนี้นะเอาหลังสุดคูณหลังสุดคูณหลังสุดคูณหลังสุดแล้วคูณเลขสองเนี่ยเท่ากับหลังสุดด้านนี้ นะหลังสุดของผลลัพธ์ นะครับเนี่ยถ้าตรงนี้เป็นตัวเลขนะ m นะลบ m ก็ได้ลบ m คูณสามคูณสองคูณหนึ่งคูณสองเท่ากับสิบสองเนี้ยเดี๋ยว m ก็แก้ออก นะครับแต่ มันไม่รู้อ่ะเห็นไหมด้านซ้ายติดตัวแปร a b c เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นการคูณเข้าไปเพื่อแก้หา m จึงไม่ work นะ ไม่ไม่ work ครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีนี้ดูนะ จับ จับ px เนี่ยไปเท่ากับศูนย์ ถ้า px เฉยๆนี่เป็นพหุนาม แต่พอจับ px ไปเท่ากับศูนย์ปุ๊บมันจะได้เป็นสมการครับ นะอ่ะ px ของพี่ก็คือก้อนนี้ นี่นะอ่ะมองมองตรงนี้ก็เป็น px มองตรงนี้ก็เป็น px ได้นะแต่พี่บอกว่าข้อนี้นะจับเท่ากับศูนย์เอาที่มันแยกวงเล็บก่อน มาแล้วก่อนอ่ะจับหมดนี่ไปเท่ากับศูนย์ px เท่ากับศูนย์คือสองคูณ x บวกหนึ่ง คูณ x บวกสอง คูณ x บวกสาม คูณ x ลบ m เท่ากับศูนย์ เราจะพบว่าจะมีคำตอบออกมาสี่ตัวนะหรือจะเรียกว่ารากก็ได้นะจะเรียกว่าคำตอบก็ได้ นะก็คือ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับนะสี่วงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์นะครับจับทีละวงเล็บเท่ากับศูนย์ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ตอบลบหนึ่ง x บวกสองเท่ากับศูนย์ x ตอบลบสอง x บวกสามเท่ากับศูนย์ x ตอบลบสาม x ลบ m เท่ากับศูนย์ x ตอบ m แสดงว่าตอนนี้เรามีคำตอบนะครับหรือรากของสมการเนี่ย สี่ตัวครบถ้วนแล้ว เห็นไหมมีครบไหมครบดิเพราะดีกรีสี่มันจะมีสี่รากใช่ไหมอ่าสี่รากครบแล้ว นะครับได้แก่ลบหนึ่งลบสองลบสามและ m นะฮะ คราวนี้ไอ้เจ้า px เท่ากับศูนย์เนี่ยนะ ถ้าพี่หยิบเอาเจ้าตัวนี้ เห็นไหมก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่บวก หก เอ็กซ์ กำลังสามบวก ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์เห็นไหม นะเมื่อกี้หยิบเอา หมดนี่ที่แยกวงเล็บแล้วเท่ากับศูนย์นะคราวนี้ยกที่สองหยิบเอาเจ้าตัวนี้ นะครับที่ติด a b c เนี่ยไปเท่ากับศูนย์ นะครับแน่นอนมันคือ px เท่ากับศูนย์เหมือนกันแสดงว่าสมการนี้ก็มีคำตอบอยู่ นะสี่รากเนี้ยนะเป็นคำตอบนะครับนะอ่า จากนั้นเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าสูตรผลบวกผลคูณรากครับสูตรผลบวกผลคูณรากทำอย่างนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเจอสมการพหุนามนะครับแล้วเขาเรียงดีกรีให้น้องนะน้องทำให้หน้าดีกรีสูงสุดเนี่ยเป็นหนึ่งซะก่อนเพราะฉะนั้นพี่ก็ทำการหารด้วยสองครับ เวลาหารด้วยสองต้องหารด้วยสองทั้งซ้ายและขวานะครับ นะอ่าพอหารด้วยสองทั้งหมดเลยซ้ายก็หารด้วยสองขวาก็หารด้วยสองมันก็ตัดกันเพื่อให้หน้าดีกรีสูงสุดเนี่ยมันเป็นเลขหนึ่ง ตามพี่เอ๋มานะ ไอ้ด้านขวานี่ศูนย์หารด้วยสองก็ได้ศูนย์เหมือนเดิม เนี่ยเพื่อจุดประสงค์เดียวเลยเพื่อให้หน้า x ดีกรีสูงสุดเนี่ยมันเป็นหนึ่ง และเมื่อมันเป็นหนึ่งเมื่อไหร่นะเขาบอกเลยว่า ผลบวกของรากทั้งหมด นะหรือผลบวกของคำตอบมันนะจะมีค่าเท่ากับลบของสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง สาม นะจริงๆแล้วมันคือลบของสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังตัวรองอะนะถ้าไอ้นี่เป็นหัวหน้าใหญ่นะไอ้นี่ดีกรีสูงสุดใช่ป่ะอ่านี่เป็นดีกรีตัวรอง ให้ลบสัมประสิทธิ์หน้าตัวรองอะนะครับถ้าไปเจอ x กำลังเจ็ดสูงสุดก็คือหน้า x กำลังหกอะเอามาใส่ลบข้างหน้านะครับแต่ไอ้นี่สูงสุด x กำลังสี่ก็เอาหน้า x กำลังสามมานะเอาหน้าตัวรองมาแล้วใส่ลบข้างหน้านะครับลบสามเนี่ยจะเป็นผลบวกของรากทั้งหมด แน่นอนครับสี่ตัวนี้บวกกันต้องได้ลบสาม m หลุดละ ลบหนึ่งบวกลบสอง บวกลบสาม บวก m เท่ากับลบสามเห็นป่ะ ลบสามซ้ายขวาตัดกันหมด ลบหนึ่งบวกลบสองได้ลบสามย้ายมาเป็นบวกสาม m ตอบสามครับ แสดงว่าตอนนี้รากทั้งสี่ตัวเนี้ยครบหมดแล้ว นะ x หรือราก นะครับก็คือลบหนึ่งลบสอง ลบสามและสาม เป็นข้อปิดท้ายยากนิดนึงนะครับ สู้ๆนะ แต่ถ้าน้องจะเข้าเตรียมน้องต้องดูถึงถึงระดับประมาณนี้นะครับ นะเพราะว่ามันยากได้ถึงขนาดนี้เลยนะ นะอ่ะก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับตอนนี้เรารู้หมดแล้วเนี่ย m ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคือสามนะมาทวนกันนิดนึงนะครับว่าเราทำอะไรกับมันไปบ้างนะเริ่มต้นจากเราเอา px ที่โจทย์ให้มานะครับมาใส่ในสมการนะครับที่นะครับเอาตัวประกอบมันมาคูณกันนะสามตัวนี้เป็นตัวประกอบที่โจทย์ให้มานะ x บวกหนึ่งคูณ x บวกสองคูณ x บวกสามเอาคูณไปเลยสามตัวนี้ นะครับเราก็รู้เลยว่ามันไม่ครบเพราะมันเป็นดีกรีสี่มันต้องมี x กำลังหนึ่งอีกหนึ่งตัวประกอบแล้วก็คูณกับ x ลบ m ติด m ไว้ จากนั้นเราเช็ค หน้าสุดคูณกันต้องได้หน้าสุดปรากฏว่าหน้าสุดของผลลัพธ์เราเนี่ยมันเป็น สอง x กำลังสี่ทำให้เรารู้ว่ามีตัวประกอบที่เป็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะก็คือสองนั่นเองเห็นไหมครับเพื่อให้ได้หน้าสุดเป็น สอง x กำลังสี่เท่ากันซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเป็น เป็นจุดตายของหลายคน เพราะไปเจอโจทย์ถ้าตรงนี้ไม่ใช่เลขหนึ่งเมื่อไหร่นะเป็นสองเป็นสามเป็นเจ็ดมันต้องมีไอ้ตัวนี้แน่นะครับเป็นสองเป็นสามเป็นเจ็ดตามนะฮะ ถัดมาเป็นไงอ่าพี่บอกว่าจับเอาเจ้าตัวนี้ px เหมือนกันนะครับเท่ากับศูนย์ ได้รากหรือคำตอบออกมานะสี่ตัวด้วยกันลบหนึ่งลบสองลบสามและ m ติด m อยู่จากนั้นจับตัวนี้นะครับนะนะด้านซ้ายเนี่ยก็เป็น px เหมือนกันจับเท่ากับศูนย์และตรงนี้ใช้สูตรผลบวกผลคูณรากครับนะหรือสูตรของวีดนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะใช้สูตรของวีดนั้นหน้าดีกรีสูงสุดต้องเป็นหนึ่งซะก่อนพี่ก็เลยเอาสองหารให้หมดเพื่อให้หน้า x กำลังสี่เป็นหนึ่ง จากนั้นเขาบอกว่าผลบวกของรากเนี่ยจะเท่ากับอะไรครับ ลบของสัมประสิทธิ์หน้าตัวรองนะครับเพราะฉะนั้นผลบวกของรากก็เลยเท่ากับลบของสามหน้า x กำลังสามซึ่งเป็นตัวรองนั่นเองนะครับอ่านี่ทวนให้แล้วนะครับ ก็ เอารากทั้งสี่นะที่ติด m มาบวกกันให้หมดเลยนะครับแล้วจับเท่ากับลบสาม m หลุดเป็นสามพอ m หลุดเป็นสามปุ๊บต่อเลยนะ px พี่ได้แล้ว px ที่ตอนแรกเราบอก สอง x บวกหนึ่งคูณ x บวกสองจำได้ป่ะและคูณ x บวกสาม อีกตัวหนึ่งติด m อยู่ใช่ป่ะตอนนี้รู้แล้ว m เป็น m เป็นสามครับ เห็นป่ะได้แล้วนี่ไง คราวนี้ฟังพี่นะ ไอ้เจ้า px ของน้องอ่ะ มันก็คือจำได้ป่ะไอ้ px ของน้องมันคือใคร px ของน้องก็คือ สอง x กำลังสี่บวก หก x กำลังสามบวก ax กำลังสองบวก bx บวก c ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะทำวิธีตรง คุยกันก่อนนะทำวิธีตรง ง่ายๆเลย จับตัวนี้คูณกัน คูณกันให้หมดสี่วงเล็บ เนี่ยคูณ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  พอสี่วงเล็บนี้คูณกันเสร็จปุ๊บเอาสองแจกแจงเข้าไป คูณกันหมดเนี่ย พอคูณกันเสร็จปุ๊บเทียบสัมประสิทธิ์เลยครับ หน้า x กำลังสอง จะเท่ากับ a หน้า x กำลังหนึ่งจะเท่ากับ b และเลขตัวสุดท้ายจะเท่ากับ c พอน้องได้ a b c ปุ๊บน้องจับบวกกันใส่ค่าสมบูรณ์ข้อนี้จบ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นถ้าน้องมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้องได้คำตอบแน่นอนข้อนี้ นะถ้าทำตรงไปตรงมาคือคูณกันให้หมดเลย นะแล้วก็พอคูณกันให้หมดปุ๊บใช่ไหมหน้า x กำลังสองคือ a หน้า x กำลังหนึ่งที่ได้ออกมาคือ b นะครับเพราะข้างบนมันไม่ติดอะไรแล้วนี่ติดแต่ x ใช่ป่ะเออนะครับ m m อะไรก็ไม่ติดแล้วนะครับและเลขตัวสุดท้ายเลยจะเป็น c นะได้ a ได้ b ได้ c มาบวกกันนะครับใส่ค่าสมบูรณ์จบนั่นคือวิธีตรง เห็นป่ะ คราวนี้อยากเห็นวิธีลัดไหม เอออยากเห็นวิธีลัดไหมแบบอารมณ์ประมาณขี้เกียจคูณน่ะเออขี้เกียจคูณทำไงถ้าเป็นวิธีลัดดูนะคือถ้าน้องอยากหา a บวก b บวก c ใส่ค่าสมบูรณ์แล้วมีค่าเท่าไหร่เนี่ยเหมือนที่โจทย์ถามเนี่ย คือเรามองเลยครับ จากพหุนาม px ตัวนี้นะ พหุนาม px ตัวเนี้ย ถ้าแทน x ด้วยหนึ่ง ถ้าแทน x ด้วยหนึ่งเนี่ยโอ้โห หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณ a ได้ a หนึ่งคูณ b ได้ b แล้วก็บวก c ถ้าแทน x ด้วยหนึ่งนะสามตัวหลังเนี่ยมันจะได้ a บวก b บวก c เป๊ะเลยแบบที่โจทย์ต้องการเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมการนี่เครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าซ้ายขวาเนี่ยมันต้องเท่ากันอยู่แล้ว นะน้องแทน x ด้วยหนึ่งเข้าไปนะทั้งสมการเลยนะมันกลายเป็น พี หนึ่ง ครับ เท่ากับสองคูณกับหนึ่งกำลังสี่บวกหกคูณหนึ่งกำลังสามบวก a คูณหนึ่งกำลังสองบวก b คูณหนึ่งบวก c ครับ และอีกบรรทัดหนึ่งก็จะได้ว่า พี หนึ่ง ตัวเนี้ย เท่ากับสองคูณกับหนึ่งกำลังสี่ได้หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งกำลังสามได้หนึ่งคูณหกได้หก หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณ a ได้ a ได้ b นะ b คูณหนึ่งไงได้ b ได้ c เฮ้ย สามตัวนี้คือตัวที่เราต้องการครับว่ามันบวกกันได้เท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ยจบแล้ว แสดงว่า a บวก b บวก c เนี่ย ที่โจทย์ถามเนี่ย ไม่ต้องไปรู้ว่า a เท่าไหร่ ไม่ต้องไปรู้ว่า b เท่าไหร่ c เท่าไหร่แต่แต่ละตัวนี่ไม่ต้องรู้ แต่บวกกันหมดเนี่ยมันจะเท่ากับ พี หนึ่ง แล้วก็สองบวกหกเป็นแปดใช่ป่ะย้ายไปลบลบแปดครับ แสดงว่า a บวก b บวก c เนี่ยจะเท่ากับ พี หนึ่ง แล้วลบไปแปด บางคนก็ถามว่าอ้าวพี่แล้ว พี หนึ่ง เนี่ยหาได้ยังไง P เรามีสองตัวใช่ป่ะ พี เอ็กซ์ เราอ่ะมีตัวนี้ ที่ติด A B C อยู่กับอีกตัวหนึ่งซึ่งมันไม่ติดอะไรเลยนะติดติด x อ่ะติด x ตัวเดียวอาจจะบอกไม่ติดอะไรเลยก็ไม่ได้ติด x ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น พี หนึ่ง เนี่ย พี่ก็จะหาจาก พี เอ็กซ์ ตัวนี้ เห็นไหม จาก พี เอ็กซ์ ตัวนี้ซึ่งมันติดแค่ x อย่างเดียวพี่แทน x ด้วยหนึ่งเข้าไป พี หนึ่ง จึงมีค่าเท่ากับสองคูณกับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หนึ่งบวกสองได้สาม หนึ่งบวกสามได้สี่เนี่ยนั่งนั่งยืนยืนเนี่ยน้องครับนะสนุกดีหนึ่งลบสามได้ลบสอง คูณกันหมดนี่ครับ สองคูณสองได้สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดคูณลบสองลบเก้าสิบหก เห็นเปล่าเพราะฉะนั้น พี หนึ่งลบแปดก็คือลบเก้าสิบหกแล้วลบไปแปดครับ ตอบลบหนึ่งร้อยสี่ค่าสมบูรณ์ของ A บวก B บวก C จึงตอบค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งร้อยสี่ตอบบวกหนึ่งร้อยสี่นั่นเองจบสวยไหม